อ่ะต่อไปอัตนัยบ้าง อัตนัยตอบกันมาว่าไงบ้างข้อ1เนี่ยจงอธิบายความแตกต่างระหว่างตารางอุปสงค์เส้นอุปสงค์และฟังก์ชันอุปสงค์ ตอบกันมาว่าไงบ้าง อ่ะคนหนึ่งตอบอ่ะเธอเลยหน้าห้องตอบดิ ตอบ มาว่าไงบ้างคนอื่นฟังด้วยนะ เอาตารางก่อน
ตารางเป็นการแสดงตัวเลขของปริมาณเสนอซื้อสินค้าแล้วก็บริการในระดับราคาต่างๆ ส่วนเส้นอุปสงค์เป็นเส้นที่แสดงความสัมพันธ์ระหว่างราคาแล้วก็ปริมาณ โดยกำหนดให้ปัจจัยอื่นเป็นค่าคงที่
แสดงออกมาในรูปแบบของอะไร กราฟ
ค่ะ
อ่ะตัวต่อไปฟังก์ชัน
เป็นการแสดงความสัมพันธ์ระหว่างปริมาณแล้วก็ กับปัจจัยเป็นการความสัมพันธ์ระหว่างปริมาณแล้วก็ ปัจจัยต่างๆเป็นตัวกำหนดในการ
ตัวแปรชุดอื่นๆนะอ่ะโอเคงั้นสรุปนะข้อ1เราจะตอบว่า ไม่ต้องตอบตรงกับผม 100% ก็ได้นะ เอาให้มันอยู่ขอบเขตเดียวกัน ตารางอุปสงค์บอกให้ทราบว่าปริมาณเสนอซื้อมีความสัมพันธ์ กับระดับราคาอย่างไร ความต้องการซื้ออุปสงค์มีความสัมพันธ์กับราคาอย่างไรซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมว่ามันสัมพันธ์กันในทิศทางผกผันใช่ไหม และโดยกำหนดให้สิ่งอื่นคงที่เพราะเราวัดแค่เพียงอุปสงค์กับราคาเท่านั้น ส่วนเส้นอุปสงค์นั้นเป็นการนำข้อมูลจากตาราง เนี่ยนะมาเขียนเป็นเส้นอุปสงค์อยู่ในรูปแบบของกราฟเส้น โดยให้แกนตั้งเป็นราคาและแกนนอน เป็นอุปสงค์หรือปริมาณ ส่วนฟังก์ชันอุปสงค์บอกถึงความสัมพันธ์ระหว่างปริมาณเสนอซื้อกับตัวแปร ชุดหนึ่งชุดใดในสัญลักษณ์ของฟังก์ชันก็คือตัวแปรมีหลายตัวจำได้ป่ะตัวแปรอุปสงค์มีอะไรบ้าง รสนิยมรายได้ประชากร นะตัวแปรมีหลายตัวนะอันนี้คือคำตอบข้อที่1ของอัตนัย